ร้าน Nemo Shop รับกด game pass และบริการฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow Garden Anime Ranger X All Star Tower Defense X และบริการเกมอื่นอีกมากมาย บริการดีปลอดภัยใครที่สนใจพี่แคทจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันเยอะๆนะครับ เอยโยสวัสดีครับน้องๆก็มาพบกับผมนะครับ Catsgaming แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกมใหม่นะครับ ซึ่งไม่เชิงว่าเกมใหม่แต่ว่าพี่แคทไปเจอมานะครับน้องๆเป็นเกมแนว Turn Based เนาะซึ่งชื่อว่า ANIME Story นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมาลองเล่นเลยแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ เป็น First Impression เลยนะครับ ยังไม่ได้ดูมาเลยนะ พอดีเห็นอยู่ใน feed นะครับ มีคนเล่นประมาณ สี่พัน กว่าคนเท่านั้นนะครับน้องๆ โอเค น่าจะอยู่ช่วง Tutorial นะครับ โอเค แล้วก็ทำตามไปก่อน โอเคนะครับ แล้วก็ให้ไป Summon ขอดูเอฟเฟกต์หน่อยนะครับว่าเป็นยังไง ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือสุ่มแล้วก็ขึ้นมาเลยนะครับ คิว โอ แอล ก็พื้นฐานเลยนะครับ ยังไม่ได้มีอะไรที่ work นะ อ่า โอเค อันนี้ก็จะเข้ามาสู่ใน area ที่เอาไว้เล่นแล้วใช่ปะโอเค เราลอง battle ไปเลยแล้วกัน จะเป็นยังไงนะครับ รูปแบบเกมก็อย่างที่พี่แคทบอกนะ เป็น Turn Based มีปรับคูณหนึ่งคูณสองคูณสามได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มี game pass ก็จะมีแค่คูณสองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ อุ้ยค่อนข้างที่จะเร็วนะ โอเค แล้วก็ไปที่ Summon นะครับ แล้วก็คูณสิบหนึ่งครั้งนะครับ ได้ตัว Mythic มาอุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ถ้างั้นได้เป็นตัว Mythic มาหนึ่งตัวถือว่าโอเค หรือว่าเป็นตัวแจกอยู่แล้วนี่พี่แคทไม่มั่นใจเลย แต่ว่าได้มาก็อาจจะทำให้เล่นง่ายนะครับ ก็คือ Time Angel นะครับ อ่า ตัวนี้นั่นเอง ยังไม่หมดนะ ไปที่ อ่า Level Up ได้นะครับ โอเค แล้วก็ไป Green Planet กันต่อ ก็คือเล่นนั่นแหละนะครับ โอเค ลอง battle ไปอีกหนึ่งรอบ เอฟเฟกก็ไม่ได้มีอะไรแปลกตานะครับน้องๆก็มี passive อ่าโอเค ยังไงต่อ เดี๋ยว ฝึกไปเรื่อยๆก่อนนะครับไปไปที่ล็อบบี้แล้วก็เป็นระบบของมันให้เดินไปไหนอ่ะ อันนี้เหรอ ไม่ใช่ปะ Essence Unit โอเค ให้ไปที่ Essence Unit ก็คือตรงนี้นะ อ๋อ โอเค Essence Unit ก็คือข้ามดาว ถ้าพี่แคทจำไม่ผิดเนาะ โอเค คือสามารถใช้ตัวละครเดิม อัพขึ้นดาวได้นะครับ โอเค สูงสุดที่ ห้า ดาว โอเค ไปก่อน แล้วก็ไป story ถัดมา ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ เป็นเกมแนว turn based ง่ายๆเลยนะน้องๆ คิว โอ แอล ก็ไม่ได้สวยมาก แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะเพลินนะ ถือว่าคอนเซปต์ turn based ค่อนข้างที่จะตรงนะ ไม่เหมือนอีกเกมหนึ่งที่พี่แคทเคยรีวิวไปนะครับ ที่ว่าเป็นเกมแนว auto chess แต่ว่าไม่มีความเป็น auto chess เลยเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูเติมโค้ดกันก่อนแล้วกันว่ามันมีไงเนาะ มีหรือเปล่า อันนี้ต้อง join group เดี๋ยวขออนุญาตตัดมาตอนที่เรา join group แป๊บหนึ่งนะครับน้องๆ โอเค เดี๋ยวกลับมาครับ อ้าวทำไมมันกลับมาอยู่ตรงนี้ได้ What อ๋อ มัน replay ไปเรื่อยๆหรอ เฮ้ย เกมดีนะครับ อันนี้คือเราไม่ได้กดเลยนะน้องๆ คือมัน auto replay ใช่ปะเป็น setting หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ return ไปก่อนนะครับ Oh my god คือมันมีระบบ auto replay โอ้ มี Daily Reward นะครับ เข้ามาวันแรกได้ หนึ่งหมื่น gem เลยเหรอ เดี๋ยวนะใจเย็นๆเลย มี auto replay fast auto replay นะครับ disable ทุกอย่างอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็เกี่ยวกับพวกอ่า virtual effect กับ tip อ่า ก็อันนี้ปิดไว้แล้วกันนะครับ ไม่จำเป็นเนาะ อันนี้ก็จะเป็น bundle แล้วเติมโค้ดอยู่ไหนเอ่ย ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะน้องๆนะ เติมโค้ดน่าจะอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเราไปที่ล็อบบี้กันก่อน เมื่อกี้พี่แคทไปรับมาแล้ว น่าจะได้แล้ว โอเค สามพัน ต่อมาเราต้องไปดูที่โค้ด อันนี้ก็จะมีเลเวลนะครับ อ่ะ มี index ก็คือการรับตัวละครเนาะ แล้วโค้ดเราเติมที่ไหนเอ่ย โปรไฟล์มีไหม เดี๋ยวใจเย็นนะ โอเค โค้ดเติมที่นี่นะ โค้ดก็มีค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวพี่แคทลองดูก่อนว่าจะเติมได้กี่โค้ดนะครับ อันนี้ New World ก็เติมได้นะ ได้ยี่สิบห้า reroll นะครับ ต่อมาเป็น Snow Update ได้อีกอู้เอาเรื่องนะ เงิน gem แจกแบบบึ้มๆนะ มีขวด Mythic นะครับ มี trade อะไรพวกนี้เนาะ Snow Update เหมือนอัพไปอ่า เติมไปแล้วไม่เป็นไรนะต่อมา อันนี้ก็เติมไปแล้วนะครับ New Passive เติมหรือยังดูสิ โอเค เจ็ดสิบห้า reroll นะครับ Event Update ได้อีก ห้าพัน Ice Mythic แล้วก็จะเป็นคริสต์มาส สองพันยี่สิบห้า ได้เป็น Secret Orb อันนี้ไม่รู้ทำอะไรได้ แล้วก็ Holiday นะครับ ได้อีก ร้อย reroll แล้วก็ gem สองหมื่นห้าพันโว้ได้เยอะมากเลยนะครับน้องๆในการแจกนะครับ แล้วก็ Merry Christmas ได้อีก ร้อย reroll แล้วก็ Essence Ticket แล้วก็ Ice Mythic Ice Mythic น่าจะเป็นแต้มของคริสต์มาสหรือเปล่า ถ้าถ้าจำไม่ผิดเนาะน่าน่าจะเป็นคริสต์มาสอีเวนต์หรือเปล่า Ice Mythic อันนี้ก็จะเป็น Battle Pass อืมฮึเดี๋ยวลองลองดูนะครับคริสต์มาสน่าจะเป็นตัวนี้แหละ อ่า โอเค ถูกต้องนะครับ ก็คือเป็นคริสต์มาสแต้มคริสต์มาสอีเวนต์นั่นเองนะครับ ก็ได้มา สองหมื่นห้าพัน ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ มี coin shop นะครับ ก็สามารถมาสุ่มได้นะครับ reroll พวกนี้แล้วก็จะมี summon นะครับ summon ก็ตอนนี้ก็มีหน้าตู้นะครับ อ่า มีตัว secret อยู่ทั้งหมด ห้า ตัว ไม่ว่าจะเป็นอีกริดนะครับ แล้วก็เบรุ แล้วก็ไซตามะ แล้วก็จะเป็นโกคูกับเบจิต้าค่อนข้างที่จะดูดีเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นตัวระดับ mythic ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับน้องๆ มีทัตสึมากิโบลี่แล้วครับ แล้วก็มีโกเทอร์นะครับ โอ้ เอาเรื่องอยู่นะสงสัยสงสัยเราต้องมาลองเปิดดูใช้รอบละ สามพัน ตอนนี้มี ห้าหมื่น เรามาดูกันว่าจะได้ mythic สักตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเอา rare กับ epic ออกเลยแล้วกันเนาะ ให้เหลือแค่ Legendary แล้วกัน โอเค โอ้โห มี skip ป่ะเนี่ย เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ย ขอขออนุญาตปิดก่อนนะ skip มีหรือเปล่า Summon Animation ปิดเลยนะครับ โอเค ก็จะเป็น อ่า โอเค ได้เนซึโกะ รีวายนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆ ได้ฟามิโก้มาหนึ่งตัว S นะครับ อ่า เอ ซี ยู ใช่ไหม เราจะได้ mythic สักตัวไหม เรามาดูกันนะ เป็นลูกิอืมไม่เอานะครับ เออแล้วก็ได้เป็น จากบิดเทพมรณะ อ่าสองตัวนะครับ แต่ยังไม่ได้ mythic เลยนะ หรือหมื่นเก้าอย่าบอกนะไม่ได้น้องๆ เอาดีๆ โอ้โห โอ้โห ได้เป็นชิโนบุกับฟิเซอร์ ไอตัวนี้มาค่อนข้างบ่อยนะ แล้วก็ ไม่ได้เลยนะครับ จะบ้า ถามจริง แชท เกมมันเกลือขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้โห เกมค่อนข้างที่จะเกลือเลยนะ แบบนี้ ได้มาอีกเท่าไหร่ อีกหกหกอีกยี่สิบโล เปิดกัน โอ้โหสองร้อยสิบโลไม่ได้เลยนะฮะ What เดี๋ยวไป essence ก่อน เผื่อจะได้ตัวดีๆนะครับ essence ก่อน ไม่ใช่ essence เผื่อจะได้ดาวเยอะๆ เอาไปลงลงเล่นได้นะ เป็นตัวนี้นะครับ น่าจะไม่มี stat ใช่ไหม มี stat reroll ปะมีอยู่นะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่ง ต่างกันยังไงเอ่ย อ๋อมันไม่ได้บอกเราเดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่บอก stat ดูไม่ได้ โอเค นั้นเอา โอ๊ยโอ๊ยตก map what อ๋อ ไม่ตก ตกใจเลยนะ เดี๋ยวเราขึ้นดาวไปก่อน ตัวไหนที่มีตัวซ้ำนะ ไม่มี จะมีแค่ตัวของโซกาเดียน ที่สามารถเอามาขึ้นได้ ขึ้นได้กี่ตัว ใช้สี่ตัว ขึ้นเป็นสองดาวเลยเหรอ โอ้ใช้ใช้เยอะมากเลยนะครับ ขึ้นดาว นึกว่าจะใช้นิดเดียวเลเวอร์เกิลอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วก็ต้องมาเลือกทีละตัว ทำไมมัน auto ไม่ได้อะ auto select ได้ปะ ไม่ได้หรอ นานอยู่เหมือนกันนะถ้าว่างั้น ดูสิ เอ สี่ดาว แล้วก็คาคาชิ อืม ค่อนข้างที่จะนานอะประเด็น ดูสิ การเลือกดาวค่อนข้างที่จะ วุ่นวายอยู่เหมือนกันนะ น้องๆพี่แคทว่า กว่าจะเลือกทีละตัวเนาะ มัน auto เลือกไม่ได้เหรอ โอ้โหทำดาวค่อนข้างที่จะยากนะเดี๋ยวพักไว้ก่อนแล้วกัน ดาว มีระบบ trade แล้วก็ระบบอ่า Tiny Shiny Transfer นะเห็นแวบๆแล้วก็มีระบบ Evolution นะครับ แต่ว่าเรายังไม่มีตัวละครที่ Evo ได้นะครับ ไหนลองระบบ trade สิ มี สามร้อยเจ็ดสิบห้า reroll ขอใช้ Time Angel แล้วกันเนาะ buff ที่ดีที่สุดในเกมนี้จะเป็น Monarch นะครับน้องๆ แล้วก็ Ethereal Dead Eye Solar ชื่อ buff มันคุ้นๆไปหรือเปล่า เหมือนคุ้นคุ้นจริงๆนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลอง reroll ไปเลยแล้วกันว่าจะได้อะไรดีๆ ไม่ได้ Cosmic Cosmic เนี่ยบวก heal กับ damage นะ ไปกันก่อน ขอเป็นลุงสักตัวหนึ่งก่อนนะ Impair Queen Impair สาม Sharp Shooter เป็นคีนะครับ โอเค ได้เป็น Dead Eye อืม มันเหมาะสเปล่ามันเป็นตัว damage เวทปะตัวนี้ ก็อาจจะไม่เกี่ยว อาจจะไม่มีผลนะพี่แคทว่า แล้วก็มีน่าจะมี Equipment ด้วย แล้วเราก็ น่าจะ work ที่สุดละเลือดชิโนบุเยอะสุดในบรรดานี้ โอเค น่าจะใช้ประมาณนี้ พี่แคทแต่ใจจริงพี่แคทไม่อยากใช้รีวายเท่าไหร่ ขอใช้ S แล้วกันเนาะ เอาตัวเบียวแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปลองที่ story กันต่อเลยว่าจะเป็นยังไงกันต่อไป อันนี้เราก็อยู่ที่ด่านไหนแล้วเอ่ย ด่านนี้ โอเค ไปกันต่อนะฮะ เรามาดูว่าจะไหวไหม น่าจะชิวๆนะ ปุ๊บ โอเค แล้วไงต่อ ก็ return เงี้ยอ๋อโอเค แล้วเราก็ไปที่ด่านนี้ จนกว่าจะไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราลองจนกว่าจะไม่ไหวแล้วกันเนาะ บุ๊บอุ้ย เอาเรื่อง ชิโนบุวิ่งไปตี อ่า เป็น turn based อ่า ใคร speed เร็วกว่าหรือเปล่านะครับ น่าจะเรียงตาม speed นะ ถ้าคิดไม่ ถ้า ถ้าสันนิษฐานไม่ผิดน่าจะเป็นประมาณนั้นนะ น้องๆ ตอนนี้พัน แล้ว level up ยังไง เดี๋ยวนะ Combat Power เข้าไม่ได้ ใจเย็นๆอืมอันนี้ก็เริ่มนะครับ เขาเปิดก่อน แล้วตัวละครเราจะเวเลเวลยังไง โอเค เหมือนตัวพวกนี้จะเป็นฮิตเดี่ยวนะครับ จะมีแค่ตัว Time Angel ที่เป็น เอ แอล อี เนาะ เดี๋ยวเราต้องหาตัวที่มันเป็น Full เอ แอล อี ดีกว่า พี่คิดว่า อันนี้ก็จะ โอ้โห auto replay เร็วมาก โอเค แล้วก็ไปที่บอส เอ๊ะ ยังไม่ไหวเหรอ โอเค ดูใหม่ รีหกเมื่อกี้ไม่ได้เล่นรีหกโอ้โห โอเค ชินบุ ยังไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็เป็นบอส พันสามร้อยสามสิบห้า เลเวลเนี่ยมันจะอัพขึ้นยังไงเอ่ย น่าจะกดเองละมั้ง เดี๋ยวต้องลองดูนะฮะ โบะโอ้โห โอเค ไปต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใจเย็น โอเค ชินุบุแตก อาจจะต้องอัพเลเวลสักนิดหน่อยนะฮะ โอเค เคลียร์ แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ อันนี้คือเคลียร์แล้วใช่ปะ เคลียร์ด่านหนึ่งเราก็น่าจะสามารถไป ที่ area ใหม่ได้ โอเค เป็น Desert โอ้โห มีทั้งหมด สิบเอ็ด World นะครับ น้องๆ ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะ ถ้าจะเล่นเนาะ นั้นเดี๋ยวเราต้องมาลองเล่นกันอีกทีหนึ่งนะครับ น้องๆ โอเค น่าจะประมาณนี้เลย น่าจะไม่มีอะไรมากนะ นี่ก็จะเป็นพวก quest มี spinner นะครับ อ่า ก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะครับสำหรับ Anime Story ใครที่ชอบเกมแนว เอ เอฟ เค นะครับ ก็เกมนี้น่าจะตอบโจทย์นะ เป็นเกมที่ เอ เอฟ เค ง่ายพอสมควรนะสำหรับที่พี่แคทดูนะ ยังมีระบบอ่า challenge นะครับ ที่ยังไม่ได้พาไปดูนะครับ ก็น่าจะคล้ายๆกันนะ ระบบการเล่นเนาะ แล้วก็เป็นระบบ power นะครับ ซึ่งการอัพเลเวลคือเราต้องใช้เงินนะครับ โอเค ถ้าใช้อัพ max ก็คืออยู่ที่ ไม่รู้เลยแต่ว่ารอบค่อนข้างที่จะเยอะนะ พี่แคทอัพไปหมดแล้วนะตัวนี้ เหลือตังสี่พันเลยนะครับ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้เลยนะครับ น้องๆไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะ เผื่อใครสนใจก็ อาจจะ มาลองเล่นดูได้นะครับผม มาลองเล่นดูได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ Catsgaming ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม บ๊ายบายนะครับ